สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ซองใส่แว่นตานะครับ ตัวนี้เป็นซองหนังแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ใส่แว่นกันแดดมากกว่าครับแต่ใส่สายตาก็ใส่ได้ครับเพราะว่ามันจะโค้งนี่ครับ โค้ง กันแดดเขาจะโค้งหน่อยมาดูโครงสร้างครับตัวนี้เป็นงานหนังแท้ครับหนังวัว 100% ครับ เป็นงาน handmade นะครับเพราะว่าเขาจะเย็บ เอ็นเย็บเย็บเย็บนี่ครับ เนี่ย งานคลาสสิกงานวินเทจนะครับ หนังวัวแต่หนังเขาจะออกแข็งๆหน่อยตัวนี้ครับ คือจะแบบเหมือนกับออกแบบให้มันบล็อกการกระแทกไปในตัวนะ เป็นร้อยเข็มขัดนะครับมีหลายสีครับดูข้างในครับ ข้างในก็จะเป็นหนังหมดเลยจะไม่ได้บุอะไรนะครับ นี่ครับ การกันรอยก็จะ มันก็จะกันรอยได้ระดับหนึ่งครับเนี่ยหนังมันจะเคลือบสีอยู่ครับแต่เขาไม่ได้บุกำมะหยี่อีกทีนึงครับ ปึ๊บปึ๊บเป็นแม่เหล็กนะตัวนี้เป็นแม่เหล็กโครงสร้าง แม่เหล็กดูดฝังลงไปเรียบ งานสวยงามครับผมนี่ครับ